อยากรู้ไหมครับว่าวิศวกรโยธาของกรมชลเนี่ย ต้องใช้วุฒิอะไรสอบ บรรจุเข้าไปแล้วเนี่ยเงินเดือนเท่าไหร่และความก้าวหน้าเป็นเป็นยังไงโดยเฉพาะสวัสดิการของข้าราชการดีไหมไปฟังกันครับ สำหรับวิศวกรโยธาของกรมชลประทานนะครับเราต้องจบวุฒินะครับ วิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตนะครับในสาขาดังต่อไปนี้นะครับสาขาโยธาสิ่งแวดล้อมชลประทานโครงสร้าง อันที่สองนะครับเราจะต้องมีใบประกอบวิชาชีพอย่างต่ำๆนะครับก็คือภาคีวิศวกรโยธาอันที่สามนะครับเราต้องมีผลสอบภาคกของกพนะครับ เราจะสอบภาคขอนะครับสองร้อยคะแนนมีสองหมวดด้วยกันนะครับหมวดที่หนึ่งก็คือในเรื่องของการออกแบบนะครับอย่างเช่นการออกแบบคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับที่เราเรียกว่า อาร์ ซี Design การออกแบบโครงสร้างไม้โครงสร้างเหล็กนะครับการออกแบบ พวกกำแพงกันดินต่างๆรวมถึงวัสดุด้านวิศวกรรมนะครับความรู้ด้านชลศาสตร์อื่นๆนะครับในหมวดที่สองนะครับจะเป็นเรื่องของ การวางโครงการการสำรวจการศึกษาผลกระทบ สิ่งแวดล้อมทีนี้นะครับเรามาดูเรื่องเงินเดือนบ้างนะครับ ในตำแหน่งวิศวกรโยธาเนี่ยเป็นสายที่เราเรียกว่าสายวิชาการนะครับ สายวิชาการเนี่ยเริ่มต้นสตาร์ทเมื่อก่อนก็คือ ซี สาม เดิมนะครับเป็นวิศวกรโยธาปฏิบัติการนะครับตรงนี้เงินเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทพอเราทำงานไปนะครับเราก็เริ่มเติบโตขึ้น ก็จะเป็นระดับของชำนาญการเงินเดือนสูงที่สุดของชำนาญการนะครับอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันหกร้อย ตรงนี้นะครับจะมีเขาเรียกว่าเงินประจำตำแหน่งอีก สามพันห้าร้อย บาทพอเราทำงานไปอีกนะครับเราปรับผลงาน ตอนนี้นะครับเราอาจจะเป็นสามัญวิศวกรและได้ชำนาญการพิเศษนะครับวิศวกรชำนาญการพิเศษเนี่ยเงินเดือนที่สูงที่สุดนะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันสามร้อยเก้าสิบ บาทมีเงินประจำตำแหน่งด้วยนะครับอีก หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาท พอเราทำงานไปนะครับเมื่อกี้ชำนาญการพิเศษก็คือ ซี แปด พอเราปรับ ซี เก้า นะครับก็คือวิศวกร โยธาระดับเชี่ยวชาญนะครับเงินเดือนที่สูงที่สุดอยู่ที่ หกหมื่น เก้าพันสี่สิบ บาทนะครับตรงนี้มีเงินประจำตำแหน่งอีก หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท พอเราทำงานไปอีกนะครับ มีใบประกอบวิชาชีพระดับวุฒิวิศวกรนะครับ เขาเรียกไต่เต้านะครับไปถึงระดับทรงคุณวุฒิระดับทรงคุณวุฒิก็คือ สี่สิบ นะครับก็คือเทียบเท่าทิบดีเลยครับเงินเดือนที่สูงที่สุดนะครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อย บาทตรงนี้มีเงินประจำตำแหน่งนะครับอีก สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทซึ่งเป็น เงินที่สูงที่สุดนะครับ รวมๆก็คือเกือบแสนนะครับ ทีนี้นะครับความก้าวหน้านะครับก็คือว่ากรมชลเนี่ย เป็นกรมช่าง เพราะฉะนั้นมีงานที่เราเรียกว่าวิศวกรรมควบคุมก็คืองานที่วิศวกรเซ็นนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ อยู่กรมชลเนี่ยเราสามารถปรับสามัญวิศวกร ปรับวุฒิวิศวกรได้อย่างแน่นอนนะครับ และอย่างหนึ่งครับก็คือเราเป็นข้าราชการนะครับ เรามีในเรื่องของสวัสดิการ สวัสดิการอันแรกก็คือในเรื่องของการลานะครับ เราสามารถลาป่วยได้ลาพักผ่อนได้ โดยเฉพาะผู้หญิงนะครับ ลาคลอดบุตรได้ ค่ารักษานะครับ นอกจากตัวเองแล้วนะครับ เรายังรักษาเบิกค่ารักษาให้พ่อแม่คู่สมรสนะครับ บุตรด้วยนะครับ ค่าเล่าเรียนเราสามารถเบิกให้ได้ถึง สาม คนเลยนะครับ ตั้งแต่อนุบาลจนถึงปริญญาตรีแล้วเรามีนะครับกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการนะครับ และที่สำคัญนะครับ เป็นความภาคภูมิใจคือ ข้าราชการเนี่ยได้รับ เครื่องราชอิสริยาภรณ์นะครับ ใครคิดว่าตำแหน่งวิศวกรโยธากรมชลประทานน่าสนใจบ้างครับ พิมพ์น่าสนใจครับ ใครคิดว่ามีประโยชน์นะครับ พิมพ์มีประโยชน์ให้หน่อยครับ ฝากติดตามช่องนายช่างดอยใน YouTube Subscribe กดกระดิ่งใน Facebook กดไลค์ด้วยนะครับ ใน TikTok และใน ไลน์ โอ เอ